สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมปังไข่ดาวหลุมกันนะคะ ดูสิน่ากินไหมเดี๋ยวออมจะมาพาทำขั้นตอนง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยสิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือขนมปังเราจะใช้เป็นโฮลวีตหรือว่าขนมปังขาวก็ได้แล้วแต่วันนี้ทำ2ชุดนะคะ ไข่2ฟองวันนี้ใช้ไข่เบอร์3นี่เป็นถ้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่ปากคมๆนิดนึงเราจะได้เจาะรูของขนมปังได้นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะ กดตรงนี้ เห็นไหมให้มันเป็นหลุมอย่างนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้อาจจะหลุมใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะได้ใส่ไข่ดาวเข้าไปได้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเลาะออกเห็นไหมคะ ถ้ามันเป็นขนมปังขาวมันก็จะเลาะค่อนข้างง่ายเนาะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ ที่แผ่นหนากว่านี้นิดนึงก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่มันก็ค่อยๆกดไปอย่างเงี้ยทำได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทาเนยตามขอบกันก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะย้ายมาที่กระทะนะคะ ให้เราตั้งไฟ ที่กระทะเลยอันดับแรกเมื่อกระทะร้อนแล้วเนาะให้เราหรี่ไฟลงนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครใช้เตาไฟฟ้าก็อาจจะใช้เบอร์ ลดเหลือเบอร์2นี้ก็ได้นะคะแล้วทีนี้เราก็ ใส่เนยนิดหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้กระทะสแตนเลสเนาะ มันก็จะร้อนเร็วมากเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใส่ขนมปังลงไปวางไปเลยค่ะ คู่กันอย่างนี้เลยเนาะ ที่ทาเนยใส่กระทะลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตอกไข่ใส่เนาะ พอตอกไข่ใส่แล้วเนี่ย ถ้าหากว่า กระทะมันไม่มีความมันสักนิดนึงนะ แล้วก็มันจะติดกระทะนะคะเดี๋ยวเราปิ้งทั้งสองข้างก่อนเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองกลับข้างกันดูนะคะ เราโทสต์ขนมปังนะก็คือมันปิ้งเฉยๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แน่ น่ากินน่ากินจังเลย ตอกไข่ลงไป ปึ๊บ โอ้ สวยงามมากเลย น่ากินไหมคะทุกคน แล้วระหว่างที่เรากำลังรอให้ไข่สุกนะคะ เราก็วางเจ้าขนมปังอันเนี้ยลงไปข้างๆซะ นี่นะคะ เราจะได้จี่ขนมปัง เพื่อให้มันสุกเร็วขึ้นเราก็สามารถ ปิดฝาได้เลยนะคะ ให้ความร้อนมันระอุอยู่ในนั้นเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราทำให้ลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำไข่ให้มันสุก เราจะกลับข้างกันนะคะ เดี๋ยวเราแซะขึ้นมาอย่างนี้เราก็ ฟลิป นะคะ ฟลิปนิดเดียวเราใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่า เรา แค่จะทำให้ตรงไข่ดาวข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นแผ่นขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ฟลิปค่ะแน่แค่นี้เลย แค่ให้มันสุกนิดหน่อยนะคะ อันนี้มันก็จะสุกไปด้วยเห็นไหมโทสอันนี้เรามาดูกันนะคะว่าแผ่นที่เราคว่ำไปเมื่อกี้มันสุกหรือยังเนาะ โอเค กินได้แล้วค่ะ จึบเรียบร้อยแล้วนี่ได้เลยค่ะ นี่น่าทานมากเลย